La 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 la.
Bad degree.
La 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 la.
นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ สกปรกนะครับ ที่วันนี้พวกเราจะทำความสะอาดที่พักของเรา
Help! I need somebody. Help! Not just anybody. Help! You know I need someone. Help! When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. Now.
สะอาดนะใช้เป็ด
ว่าเป็นอะไรคล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไป มองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้งถนนก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทางโลกจึงสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันและเป็นเช่นนั้นรู้ไหมว่ามันถูกใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี เย้ อยากจะร้องดังดัง
ทำไมถึงรักฟีโน่ ใครบอกไม่ได้รัก ทำไมถึงรักฟีโน่ก็
ใครว่าผมรักฟีโน่หัวใจของผมอะมีแต่เวฟ125ครับ ผมไม่ผมด้วย
จะดาดาดำจะดำจะดำจะดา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 ดาดาดาดำจะดำจะดำร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉันอยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกัน
นี่ก็คือการทำความดีคือการทำความสะอาดของ บ้านพักของพวกเรานะครับก็ได้เสร็จสิ้นแล้วก็สะอาดหูสะอาดตาขึ้นนะครับก็เป็นการทำความดีอาจจะเป็นความดีเล็กๆที่พวกเราอยู่กันเป็นกลุ่มก็เป็น กลุ่มเล็กๆนะครับที่เริ่มทำความดีวันนี้อาจจะเป็นสิ่งเล็กถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ แล้วเราจะเริ่มเมื่อไหร่
At home สวัสดีครับ
โชติมาถ่ายภาพอรรถพลแตงล่มรายงาน